สวัสดีค่ะทุกคนหมอจริงนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะใน YouTube Channel Doctor Jing นะคะ YouTube Channel ที่จะพาทุกคนมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแพทย์จิตวิทยา แล้วก็การพัฒนาตัวเองนะคะ ซึ่งหมอจะลงวิดีโอทุกเช้าวันเสาร์นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเพิ่งเคยเข้ามาฟังวิดีโอนี้เป็นครั้งแรก ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ ในอาทิตย์ที่แล้วนะคะ หมอได้พูดถึงการนั่งสมาธิว่ามีส่งผลดีต่อสุขภาพจิตอย่างไรนะคะ แล้วก็เราได้มีสัญญากันเนาะว่าในอาทิตย์นี้นะคะ หมอจะมาพูดถึงเรื่องของการนั่งสมาธินะคะ ว่ามันมีผลต่อสมองอย่างไรบ้างนะคะ โดยจะขอแบ่งออกเป็นสามหัวข้อนะคะ สามารถไปชมกันได้เลยค่ะ ในอันดับแรกนะคะ ต้องบอกก่อนว่าในสมองของเรานะคะ เวลาคนปกตินะคะ ถ้าสมมติว่าเราคิดถึงเรื่องดีใจนะคะ คิดถึงเรื่องที่ทำให้เรามีความสุข คิดถึงเรื่องที่ทำให้เราตื่นเต้นนะคะ สมองส่วนหน้าด้านซ้ายนะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษที่เรียกว่า left prefrontal cortex นะคะ จะมีการทำงานที่มากขึ้นค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าวันไหนที่เรามีความเศร้า มีความเครียดนะคะ หรือว่าวิตกกังวล ซึ่งก็เป็นปกติของมนุษย์เนาะ ทุกคนรู้สึกมีความรู้สึกแบบนั้นได้นะคะ สมองส่วนหน้าด้านขวานะคะ หรือว่า right prefrontal cortex นะคะ ก็จะทำงานมากขึ้นค่ะ ทีนี้นะคะ มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งนะคะ ชื่อ ริชาร์ด เดวิสันนะคะ ซึ่งเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องการเจริญสติหรือว่า mindfulness มาเป็นเวลายาวนานนะคะ เขาก็ได้ทำการศึกษาสแกนสมองนะคะของพระทิเบตค่ะ พระทิเบตเนี่ยเรารู้เนาะว่าเขามีการนั่งสมาธิวันละหลายๆชั่วโมงเป็นเวลาหลายๆปีนะคะ ปรากฏว่าพระทิเบตนะคะ สมองส่วนหน้าด้านซ้ายหรือว่าด้านที่ทำงานเวลาที่เรามีความสุขนะคะ มีการทำงานที่มากกว่าคนปกติค่ะ ก็คือพูดง่ายๆว่าพระทิเบตเนี่ยมีความสุขมากกว่าคนทั่วไปนั่นเองนะคะ แล้วคุณริชาร์ดเดวิดสันนะคะ เขาได้ดูว่าเอ๊ะที่พระทิเบตเนี่ยมีความสุขเพราะว่าเขาเป็นพระหรือเปล่านะเขาถึงมีความสุข หรือว่าเขามีความสุขเพราะว่าเขาทำการเจริญสติค่ะ คุณริชาร์ดกับทีมงานนะคะ ก็เลยไปเอาพนักงานเทคโนโลยีชีวภาพนะคะ ที่แบบเครียดๆมากๆเลยนะคะ มาสแกนสมองก่อน แล้วก็ทุกคนเนี่ยสมองด้านขวาซึ่งสมองด้านเครียดเนี่ยนะคะทำงานมากเพราะว่าเขาเนี่ยกำลังมีความเครียดเลยนะคะ แล้วคุณริชาร์ดก็แบ่งพนักงานออกเป็นสองกลุ่ม แต่หมอจะขอดื่มน้ำก่อนนะคะ เพราะว่า คอแห้งเล็กน้อย อืม อืมอืมคุณริชาร์ดนะคะ เขาก็แบ่งพนักงานออกเป็นสองกลุ่มค่ะทุกคน โดยกลุ่มแรกให้ไปฝึกการเจริญสตินะคะ ก็คือเรียนใหม่หมดเลย เพราะว่านี้เป็นงานวิจัยที่ทำกับคนอเมริกันที่ไม่ได้เป็นชาวพุทธนะคะ แล้วเขาก็สอนเรื่องการเจริญสติ แล้วก็ให้ผู้เข้าร่วมวิจัยเนี่ยไปทำการเจริญสติเป็นระยะเวลา แปด สัปดาห์ค่ะ แล้วก็กลุ่มที่สองก็คือใช้ชีวิตตามปกตินะคะ แล้วหลังจาก แปด สัปดาห์ก็มาสแกนสมองค่ะ ปรากฏว่ากลุ่มที่ทำการเจริญสติมีสมองส่วนหน้าด้านซ้ายที่ทำงานมากขึ้น ก็คือเขาบอกว่าเครียดน้อยลงมีความสุขมากขึ้น รู้สึกสงบมากขึ้นค่ะทุกคน แล้วยังไม่พอนะคะ หลังจากที่ทำการทดลอง แปด สัปดาห์เสร็จแล้ว คุณริชาร์ดก็ให้ฉีดวัคซีนนะคะ ทั้งสองกลุ่มเลย ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ แล้วก็วัดดูว่าภูมิคุ้มกันเป็นยังไง ปรากฏว่ากลุ่มแรกนะคะ คือกลุ่มที่ทำการเจริญสติ มีภูมิคุ้มกันที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ คือได้รับวัคซีนแล้วก็ภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ เขาก็เลยสรุปได้ว่าเรื่องของการเจริญสติเนี่ยนอกจากจะมีการเปลี่ยนแปลงทางสมองยังไม่พอที่ทำให้สมองส่วนหน้าด้านซ้ายทำงานมากขึ้น คือเป็นคนมีความสุขมากขึ้นนะคะ ยังมีระบบภูมิคุ้มกันที่ดีมากขึ้นด้วยค่ะ โอ้ นี่เป็นยังไงล่ะ แค่ข้อแรกก็เจ๋งแล้วไหมล่ะคะ แล้วข้อที่สองนะคะ หมอจะพูดถึงสมองส่วน ลืมค่ะ เอ่อ แป๊บนึง <laughs> ข้อที่สองนะคะ คือสมองส่วนอินซูล่านะคะ ต้องขออภัยไอ คลิปวิดีโอเนี้ยจะพูดถึงงานวิจัยหนักมาก แล้วก็จะมีศัพท์แพทย์ มีศัพท์อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าหมอจะพยายามอธิบายให้เข้าใจง่ายมากที่สุดนะคะ สมองส่วนอินซูล่านะคะทุกคน มันเป็นสมองส่วนที่รับรู้การทำงานของร่างกาย คือรับรู้ว่าตอนนี้หัวใจเต้นเร็วขึ้นนะคะ ตอนนี้มีการหายใจที่หอบลึกนะคะ หรือว่าตอนนี้ร่างกายเรากำลังมีความตึงของกล้ามเนื้อมากๆนะคะ หรือว่าคิ้วกำลังขมวดอยู่นะคะ เจ้าสมองส่วนอินซูล่าอันนี้แหละ ก็จะเป็นสมองส่วนที่รับรู้ปฏิกิริยาของร่างกายต่างๆค่ะ แล้วก็มีอีกงานวิจัยหนึ่งนะคะ ที่เขาทำการสแกนสมองโดยใช้เครื่อง Functional เอ็ม อาร์ ไอ นะคะ ซึ่งเป็นเครื่องที่เวลาที่คนเข้าไปนอนในนั้นนะคะ ก็จะสามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบ real time คือเห็นได้ตอนนั้นเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะคะ แล้วเขาก็ทดลองโดยมีการช็อตไฟฟ้าที่ไปที่เท้าของผู้เข้าการทดลองนะคะ ซึ่งผู้เข้าทดลองก็จะมีกลุ่มที่ใช้ชีวิตปกติ แล้วก็มีกลุ่มที่ทำการเจริญสติอย่างต่อเนื่องนะคะ ปรากฏว่าคนที่ทำการเจริญสตินะคะ แม้ว่าไอการช็อตไฟฟ้าเนี่ยความเจ็บปวดของแรงที่ไฟฟ้าที่ส่งไปเนี่ยมันเท่ากัน แต่ว่าปฏิกิริยาของเขาเนี่ยน้อยกว่ากลุ่มที่ไม่ได้เจริญสติค่ะ คือพูดง่ายๆว่าโอเคความเจ็บส่งไปเท่ากัน แต่ว่าการรู้สึกว่าเจ็บเนี่ยมีน้อยกว่าสำหรับคนที่เจริญสติค่ะ นอกจากนั้นยังไม่พอนะคะ คน ที่มีการเจริญสติเนี่ยก็จะมีการรับรู้ถึงความเจ็บปวดคือเขาสามารถเฝ้ามองความเจ็บปวดเหมือนเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นในตัวเขาคือมองว่าโอเคเนี่ยมันเกิดขึ้นกับร่างกายอยู่นะแล้วร่างกายเรากำลังเจ็บนะแล้วก็มีความเครียดหรือว่าความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นเนี่ยน้อยกว่าอีกกลุ่มนะคะเท่านั้นยังไม่พอค่ะทุกคนเวลาที่มีการช็อตเนาะช็อตแล้วก็ปล่อยแล้วก็พักแล้วก็ช็อตนะคะคือแน่นอนว่าคนที่เข้าการทดลองเนี่ยก็จะต้องกลัวว่าเอ้ยเมื่อไหร่จะช็อตเนี่ยช็อตมาสามวินะนะนี่มันผ่านมาหนึ่งนาทีแล้วยังไม่ช็อตเลยนะคะก็จะมีความกังวลเกิดขึ้นซึ่งความกังวลระหว่างรอช็อตอันนี้นะคะเขาเรียกว่า anticipatory pain anxiety นะคะก็คือเป็นการคาดการณ์เรื่องของความเจ็บปวดในกลุ่มที่เจริญสติค่ะทุกคนไอตัวความกังวลอันเนี้ยมันจะน้อยกว่ากลุ่มที่ไม่ได้ทำการเจริญสตินะคะนั่นก็เป็นเพราะว่าเวลาที่เจริญสติเนี่ยเราก็จะรับรู้ร่างกายอยู่ว่าโอเคตอนนี้ร่างกายเรานิ่งนะไม่มีความเจ็บปวดนะแล้วพอมีไฟช็อตเข้ามานะคะก็รับรู้ว่าร่างกายช็อตนะคะแต่กลุ่มที่ไม่เคยฝึกเจริญสติเลยนะคะก็จะแบบกังวลละเอ้ยเมื่อไหร่จะมานะคะไอตัวความเครียดความกังวลตรงเนี้ยก็จะเพิ่มมากขึ้นค่ะแล้วอันเนี้ยมันทำให้เราเห็นว่านะคะกลุ่มที่เจริญสติมีการรับรู้ความเจ็บปวดของร่างกายมีการรับรู้การทำงานของร่างกายมีการรู้ว่าแต่ละส่วนของร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างเพราะฉะนั้นคนที่ฝึกเจริญสตินานๆนะคะเจ้าสมองส่วนอินซูล่าเนี้ยก็จะใหญ่ขึ้นค่ะอันนี้คือข้อที่สองค่ะต่อมาข้อที่สามนะคะข้อที่สามคือสมองส่วนอะมิกดาลาค่ะสมองส่วนอะมิกดาลานี้นะคะเป็นรูปแอลมอนด์นะคะซึ่งเป็นสมองที่เกี่ยวข้องกับตัวอารมณ์ค่ะโดยเวลาที่เราเจอเหตุการณ์สะเทือนขวัญนะคะร่างกายเรามันจะคิดอยู่ว่าจะสู้หรือจะหนีนะคะเจ้าตัวอะมิกดาลาอันนี้แหละเป็นเจ้าตัวสมองที่รับรู้ส่วนอารมณ์ตรงนี้นะคะแล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับความกลัวความกังวลต่างๆค่ะซึ่งหมอได้พูดไปในคลิปวิดีโอที่แล้วเนาะว่ามนุษย์ถ้ามนุษย์ยุคดึกดำบรรพ์นะคะเขาจะต้องกลัวไว้ก่อนนะคะหรือว่าคิดร้ายๆไว้ก่อนเพราะว่านั่นสำคัญต่อความอยู่รอดนะคะแต่ณปัจจุบันนะคะเราไม่จำเป็นต้องกลัวแบบนั้นแล้วนะคะเพียงแต่ว่าสมองของเรามันก็ยังจะติดอยู่กับความคิดลบหรือว่าติดอยู่กับความกังวลหรือว่าคิดถึงสิ่งที่แย่ๆแล้วก็คิดถึงสิ่งที่ร้ายๆไว้ก่อนนะคะเพราะว่านั่นมันจำเป็นต่อความอยู่รอดแต่ทีนี้เรารู้แล้วว่าเราเนี่ยปลอดภัยนะเราไม่จำเป็นต้องสู้หรือหนีนะถ้าเกิดว่ามีพุ่มไม้ไหวๆนะคะสมัยก่อนถ้าคิดว่าเป็นเสือก็จะรอดใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าคิดว่ามันเป็นลมเนี่ยก็อาจจะถูกเสือกินได้นะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้มีความอันตรายหรือว่าเราต้องต่อสู้เพื่อความอยู่รอดแบบสมัยก่อนแล้วนะคะเจ้าความคิดต่างๆเหล่านี้ถ้าเกิดว่าได้ถูกจัดการโดยการเจริญสติคือมีการรับรู้นะคะว่าสมองเราคิดยังไงเฝ้าดูอารมณ์ของเราเฝ้าดูความคิดของเรานะคะเจ้าสมองส่วนอะมิกดาลาหรือสมองส่วนอารมณ์นี้นะคะก็จะค่อยๆหดเล็กลงหดเล็กลงค่ะ แล้วพอร่างกายมันตอบสนองต่ออารมณ์น้อยลงนะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกสงบมากขึ้น รู้สึกเครียดน้อยลง แล้วก็รู้สึกว่าสุขภาพจิตดีขึ้นค่ะ โอเค นี่ก็เป็น สาม ข้อนะคะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเมื่อทำการเจริญสตินะคะ โดยข้อแรกนะคะก็คือสมองส่วนหน้าด้านซ้ายนะคะ left prefrontal cortex นะคะ ก็จะทำงานมากขึ้นเพราะเป็นสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกดีนะคะ ความมีความสุขค่ะ ข้อที่สองนะคะ สมองส่วนอินซูล่านะคะจะใหญ่ขึ้น เพราะว่าสมองส่วนนั้นเป็นส่วนที่รับรู้ร่างกายของเรานะคะ ว่ามีหัวใจเต้นเร็วไหมว่ามีการหายใจเป็นยังไง หรือว่ากล้ามเนื้อเป็นยังไงนะคะ สมองส่วนนี้ก็จะดีขึ้น ถ้าเกิดว่าเรามีสติมากขึ้นค่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ ก็คือสมองส่วนอะมิกดาลาหรือว่าสมองส่วนอารมณ์ ลืมบอกนะคะว่าต้องเป็นอะมิกดาลาด้านขวาด้วยนะคะ ด้านขวาเนี่ยจะเล็กลงนะคะ แล้วเราก็จะเป็นคนที่ไม่ผูกติดอยู่กับอารมณ์นะคะ เป็นคนที่มีความสงบมากขึ้น แล้วก็เครียดน้อยลงค่ะ อันนี้จะเห็นได้เลยว่าประโยชน์ของการเจริญสติต่อสมองมีมากมายเลยนะคะ แล้วทีนี้คนก็คงคิดแล้วว่า เอ้ย แล้วจะต้องเจริญสติหรือว่าจะต้องนั่งสมาธิกี่นาทีนะคะ ถึงจะได้นะคะ อันนี้นะคะคุณริชาร์ดเนี่ยเขาบอกเองว่ามันยังจะต้องมีงานวิจัยเพิ่มเติมนะคะ ว่ากี่นาทีถึงจะดี มันมีงานวิจัยบางอันที่บอกว่าการนั่งสมาธิ แปด นาทีเนี่ยจะช่วยเพิ่มความสามารถในการจดจ่อในห้องเรียนได้มากขึ้นนะคะ แต่ว่ามันก็ยังไม่สามารถเอามาบอกได้ว่าทุกคนเนี่ยควรจะนั่งสมาธิ แปด นาทีนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีบางคนอาจจะนั่ง หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็รู้สึกดี บางคนอาจจะนั่ง ยี่สิบ นาที แล้วแต่แต่ละคนเลยนะคะว่านั่งแล้วเป็นยังไง แต่หมอคิดว่าควรจะนั่งอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลาหนึ่งค่ะ อย่างตัวหมอก็เวลานั่งก็จะนั่งประมาณ สิบ นาทีนะคะ เพราะว่าถ้าเกินกว่านั้นเนี่ยหมอจะรู้สึกว่าแบบเอออยากไปทำอย่างอื่นแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าสั้นกว่านั้นก็จะรู้สึกว่ายังไม่เข้าสู่ช่วงที่มีสมาธิแล้วก็จะต้องเลิกแล้วนะคะ ก็ลองดูว่าเราจะนั่งสมาธิกี่นาทีกันนะคะ นอกจากนี้นะคะมันยังมีงานวิจัยอื่นๆที่ว่าไม่ใช่แค่การนั่งสมาธิเท่านั้นนะคะ ที่จะเปลี่ยนแปลงต่อสมอง มันมีงานวิจัยที่หมออ่านอีกอันนึงนะคะ เขาบอกว่าคนที่ทำโยคะนะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงสมองในแบบนี้ได้เหมือนกัน ซึ่งหมอเคยทำคลิปโยคะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายเนาะสำหรับคนที่ทำโยคะเป็นประจำนะคะ ก็สามารถไปดูในคลิปนั้นได้นะคะ แต่ว่ามันมีงานวิจัยที่บอกว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้นั่งสมาธิ แต่ว่าถ้าทำโยคะ เพราะว่าการโยคะเนี่ยก็คือการที่ทำให้เรากลับมารับรู้ มีสติอยู่กับร่างกายของเราในท่าต่างๆ อันนั้นก็เป็นผลดีต่อสมองเช่นกันค่ะ โอเค ยาวเลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์ใน สอง คลิปวิดีโอนี้นะคะ เรื่องของการนั่งสมาธินะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ข้างล่างได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามได้เลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนอย่าลืม anyone can be anything ทุกคนสามารถมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ในแบบของตัวเอง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คุณริชาร์ดเอ้ยคุณคุณเดวิด เอ้ยหมอพูดผิดแน่เลยอ่ะคุณริชาร์ดเดวิดสันนะคะถ้าเกิดว่าพูดครั้งแรกผิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องแก้นะคะแต่ว่าถ้าถ้าพูดไม่ผิดก็ไม่เป็นไรนะคะยังมีระบบภูมิภูมิภูมิกันอ่า หมื่นละ มีการรู้ว่า จะพูดว่าอะไรวะซึ่งหมอได้พูดไปแล้วเนาะว่าในบทใน